บันทึกข้อคิด คำสอนเตือนใจ จากแม่ชีศันสนีย์ ที่นำมาปฏิบัติตามได้ ข้อคิดคำสอนของแม่ชีศันสนีย์ ถือเป็นข้อคิดที่ใครหลายคน นำมาปฏิบัติตาม วันนี้ เราจึงได้รวบรวมมาให้ฟังกัน ภายหลังจากที่มูลนิธิเสถียรธรรมสถาน และคณะศิษยานุศิษย์ ได้มีการแจ้งอย่างเป็นทางการว่า แม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ได้คืนสู่ธรรมชาติ ด้วยโรคมะเร็งเมื่อเย็นวานนี้ ต่างก็มีผู้ที่เคยเข้าพบและศรัทธาในวิถีปฏิบัติของแม่ชี ออกมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก พร้อมกล่าวถึงข้อคิดดีๆที่คำสอนที่แม่ชีเคยให้ ซึ่งสามารถน้อมนำมาปฏิบัติตาม และเป็นแนวทางของหลักชัยในการดำเนินชีวิตได้จนปัจจุบัน โดยวันนี้ ผมได้มีการรวบรวมข้อคิดและหลักคำสอนของแม่ชีมาให้ได้รับฟังกันอีกครั้งครับ เมื่อถูกนินทาให้มองคนนินทาอย่างมีเมตตา เพราะคนที่ชอบนินทา คือคนที่กำลังทุกข์แต่ไม่รู้ตัว ไม่มีใครใจร้ายพอที่จะไม่รับฟังคำขอโทษ เพียงแค่เป็นการขอโทษที่มาจากความตั้งใจ ที่ไม่ผิดพลาดอีก ไม่ใช่สักแต่ขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ยังเฝ้าแต่ทำผิดพลาด คนฟังเขาขยาดตั้งแต่เราขยับปากขอโทษ คำว่าอิสระไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่หมายถึงการทำสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นต้องไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ ทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่าง แต่จิตเสมอกันได้ด้วยความไม่ขุ่นมัว กตัญญูยังไม่พอ ต้องต่อไปให้ถึงกตเวทิตา เพราะกตัญญูแปลว่ารู้คุณท่าน กตเวทิตาแปลว่าตอบแทนหรือสนองคุณท่าน คนที่รักตัวเองเป็นจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทขาดสติ เมื่อมีโอกาสให้จงให้ อย่ามัวลังเลสงสัยว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน อย่าเก็บความบาดหมางไว้ อภัยได้อภัยเลย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น แต่ปัญหาอยู่ที่ ทำไมเราจึงเอาใจไปจมอยู่กับเขา ถ้าใจของเรารู้ตื่นและเบิกบานอยู่ในทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกความคิด ชีวิตของเราจะผ่องใส เพราะทุกตามมาไม่ถึง การให้ คือการทำลายอัตตาตัวตนของผู้ให้ ผู้ให้จึงพึงขอบคุณผู้รับ มิใช่ให้แล้วทวงบุญ ทวงคุณ การจากพราก ไม่ได้ทำให้ทุกข์ การไม่ยอมรับการจากพรากต่างหากที่ทำให้เราทุกข์